ท่องตำนานไปกับอริชัย หลวงปู่ศุขกับวิชาหัวใจของธาตุทั้งสี่ หลวงปู่ศุขนั้นถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านไสยเวทวิทยาคุณที่มีความเชี่ยวชาญและทรงอภิญญาอย่างสูง ความคล่องแคล่วในการกำหนดจิตของหลวงปู่ที่เรียกว่า วสีนั้น ท่านทำได้อย่างชำนิชำนาญ จนสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ภายในเวลาไม่กี่นาที ด้วยหลวงปู่ศุขมีคุณวิเศษอย่างนี้เอง จนทำให้พระภิกษุในสมัยนั้น รวมถึงฆราวาสที่นิยมขลัง ต่างพากันเดินทางมุ่งหน้าไปถวายตัวเป็นศิษย์กันมากมาย ก็มีทั้งผู้ที่เรียนได้สำเร็จ ซึ่งก็แบ่งออกเป็นสำเร็จมากและก็สำเร็จน้อย รวมถึงที่เรียนไม่สำเร็จเลยก็มี หลวงพ่อนายอินทสีโล วัดบ้านแจ้ง ตำบลหันสัง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เคยเล่าให้ฟังว่า เมื่อครั้งไปศึกษาวิชากับหลวงปู่ศุข ได้พบกับคนมาเรียนกับหลวงปู่มากมาย ซึ่งมีทั้งพระและโยม ในจำนวนคนที่มานั้น10 คนจะเรียนได้สักหนึ่งหรือว่า2 คน ก็นับว่ามากแล้ว ก็เพราะว่าหลวงปู่ท่านมีวิธีทดสอบจิตผู้มาเรียนที่น่าเกรงกลัวมาก กล่าวคือ ท่านจะให้ศิษย์นำไม้ไผ่ลำต้นใหญ่พอที่คนจะปีนได้มาปักลงที่ลานดิน ทำหลักให้แน่นหนามั่นคง ไผ่ลำนี้จะสูงมาก และตอนบนสุดจะตัดเป็นปล้องเอาไว้ คล้ายกับกระบอกข้าวหลาม ศิษย์คนหนึ่งจะปีนขึ้นไปบรรจุน้ำมันในกระบอกด้านบนจนเต็มแล้วค่อยลงมา ตอนนี้แหละที่หลวงปู่จะให้คนที่มาขอเรียนท่องคาถา4 ตัวคือ นะมะพะทะ ซึ่งก็คือหัวใจของธาตุทั้งสี่ จากนั้น ก็จะให้ปีนขึ้นไปให้ถึงยอดเสา เมื่อกลับลงมาได้แล้วจึงจะถ่ายทอดวิชาชั้นสูงต่อไปให้ ท่านที่กำลังฟังอยู่อาจจะกำลังคิดว่า เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะยากอะไรเลย ลองมาฟังกันต่อนะครับ เมื่อผู้มาเรียนตั้งหน้าปีนขึ้นไปแรกๆก็ไม่มีอะไร ต่อเมื่อขึ้นถึงกลางลำแล้วความมั่นคงของต้นไผ่ ก็จะน้อยลง ไผ่ทั้งต้นก็เริ่มโอนเอ็นแล้วก็สะเทือน จนทำให้น้ำมันที่บรรจุเอาไว้จะกระชอกออกมา พอคนปีนขึ้นไปสัมผัสกับน้ำมันก็จะลื่นพรวดพรวดลงไปข้างล่าง ถึงตรงนี้แหละที่น่ากลัว เพราะหลวงปู่จะยืนถือหอกใบพายอยู่ด้านล่างรอท่า พอคนปีนไหลลงมาถึงหลวงปู่ ท่านก็จะเอาหอกแทงก้นให้กลับขึ้นไป หล่นก็จะหล่น กลัวเจ็บ จากที่ปู่ใช้หอกแทงก้นก็กลัว จึงเกิดโกลาหลกันละสิ พยายามปีนขึ้นไปก็ร่วงลงมา ลงมาแล้วก็ถูกแทงอีก อาการที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เกิดขึ้น ทีนี้จะทำยังไงกันดีล่ะ ผู้ที่มาเรียนนั่นแหละต้องเอาตัวเองเป็นที่พึ่ง ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องว่าคาถาสี่คำคือนะมะพะทะรัวเป็นไฟ กำหนดจิตให้แนบแน่นอยู่กับคำบริกรรม กดจิตนิ่งอยู่อย่างนั้น เพราะว่าทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว เรื่องข้างนอกต้องปล่อยทิ้งทีเดียว แล้วก็คว้าจิตเอาไว้เป็นเอก ทำจิตให้เป็นหนึ่งเดียว ตอนนี้เองที่เมื่อจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคำบริกรรมแล้ว พระคาถาทั้งสี่ที่ถือได้ว่า เป็นแม่ธาตุใหญ่ก็สำแดงปาฏิหาริย์เพราะเป็นต้นธาตุอยู่แล้ว ก็บันดาลให้ธาตุดินคือเนื้อหนังมังสาที่บอบบางฉีกขาดง่าย เกิดเหนียวหนับ ราวกับยางรถ10 ล้อ คมหอกที่หลวงปู่ทิ่มแทงก็ไม่ทำให้ได้รับความเจ็บปวดสาหัส และคมหอกนั้นก็ไม่สามารถจะทะลุหนังบางๆที่ถูกหุ้มด้วยพระเวทศักดิ์สิทธิ์ผนวกกับจิตที่มั่นคง เมื่อได้อย่างนี้แล้ว หลวงปู่ท่านจึงถือว่า สอบผ่านในขั้นต้น นี่คือการทดลองอำนาจจิตของผู้มาเรียนว่ามีพื้นฐานดีหรือไม่อย่างไร เป็นอุบายที่แยบยลยากที่จะเข้าใจหลวงปู่ได้ ในทีแรกว่าหลวงปู่ให้ทำอย่างนี้เพื่ออะไร ทำให้ผมนึกถึงคุณพ่อชุม ชัยคีรี ที่เมื่อครั้งนำศิษย์ไปมัดไว้กับต้นไม้ในป่าช้า ให้ภาวนาสะเดาะเชือก ที่พันธนาการออกเอง ด้วยจิตที่หวาดกลัวของศิษย์ซึ่งต้องการออกไปให้พ้นจากสภาพนั้นโดยเร็ว ก็ไม่สนใจกับอะไรอีกแล้ว ตั้งหน้าภาวนาแต่คาถาสะเดาะเชือก กระทั่งเชือกหลุดลุ่ยออกได้เอง อย่างน่าอัศจรรย์ เรียกได้ว่าสมาธิ เพราะอาศัยความกลัวเป็นเหตุ จึงคิดได้ว่าทำไมพระพุทธองค์ จึงสั่งหมู่พระภิกษุว่า โน่นป่าช้า โน่นภูเขา เงื้อมผาถ้ำใหญ่น้อย เป็นที่สงัดวิเวก ภิกษุทั้งหลายเธอจงไปอยู่ในสถานที่อย่างนั้น เพราะว่าสถานที่น่ากลัวดังกล่าวทำให้จิตไม่กล้าที่จะวอกแวกออกไปหาอารมณ์อะไร นอกจากความกลัวแล้วก็ต้องหันกลับมาพึ่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พึ่งตัวเองด้วยการบริกรรมอยู่แต่ภายในกายภายในจิต นับเป็นกุศโลบายที่ได้ผลอยู่ทุกกาลทุกสมัยโดยแท้ ในจำนวนผู้ที่เรียนวิชาได้สำเร็จนั้น ตามคำบอกเล่าที่สืบทอดกันมาถึงหลวงพ่อมหาโพธิ์ ญาณสังวโร วัดสุวรรณโคตมาราม วัดคลองมอน อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ท่านบอกว่าการศึกษาวิทยาคุณในสำนักหลวงปู่ศุขนั้นท่านแบ่งลำดับชั้นแห่งความสำเร็จในสูตรออกเป็น4ระดับ ด้วยหลวงปู่ศุขท่านมีตำรับ